เล็กทำไมทำงานอย่างเงี้ย ทำไมทำงานกันอย่างเงี้ย ไม่เอาดิเดี๋ยวเจ็บ ต้นชมพู่ที่คุณแม่เอ่อ ปลูกไว้ครับ ก็ถึงเวลาต้องเอาออกแล้วครับต้นใหญ่มาก ครับ เอาต่อไปเอานี้ดีกว่าครับ ต่อไปคุณเล็กครับทำอะไรครับ
เราจะตัดมะพร้าว
มะพร้าวที่ผมปลูกไว้ครับ ซื้อมาปลูกไว้หลายสิบปีแล้วแต่ว่า สมควรถึงเวลาต้องเอาออก ครับเดี๋ยวน้องเล็กตัด พี่พี่ โอ้นี่ก็เอาเรียบร้อยครับ ต้นอะไรนะ เชอรี่
หลบหลบเลยเดี๋ยวก็เฮ้ยเลยเฮ้ยหลอกเดี๋ยว
พี่มาพี่มา
แล้วไก่มานี่เลย
พี่ไก่มานี่
เดี๋ยวไอ้การมันนั่นการมันเล่นหัวกระบาลเรา
พี่ไก่เป็นไรไม่ได้นะ โอ้ พี่ผมว่า
ไอ้เอ็นมาข้างเนี้ย
อันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้ช่วยจับช่วยดึงนะ
ต้องดึงช่วยดึงต้องช่วยดึง
ทีมชายมา เล็ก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  ตรงนี้ตรงนี้ เอาเอาออกเอาออกอันนี้เอาออกไม่ไม่เอานี่ออก มานี่อีกมานี่อีก มันฟาดถึง อันนี้เป็นสวนของน้องชินโจครับ เอาไม้ใหม่เอาไม้ใหม่ โดนบ้านแน่เหรอเล็กเล็ก เล็กพี่ว่าโดนบ้านแน่น้ำหนักไปทางบ้านเยอะ พี่ว่าตัดอันนี้ออกก่อนเล็ก พี่จะไปแล้วเนี่ยโดนบ้านบ้านอ่ากระเบื้องแตกนะ พี่ไก่ออกแรงด้วยนะบันทึกวีโออยู่ อย่าจับเฉยๆนะเชือกอะ <laughs> ผมถ่ายวีโออยู่ใคร <laughs>
แต่ก็ยังไม่กัดไอ้ดึง
ไม่พี่ผมว่าโดนหลังคาบ้านนู้นแตกครับพี่
ไม่มันยังไม่ยังไม่ยังไม่ช่วงล่างมันยังไม่
สิงหา จีออกแรงเต็มที่นะเดี๋ยวกระเบื้องแตกหรือกระเบื้องใหม่นะ มีน้ำมันไหมน้อง แลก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  ตัดข้างบนหน่อย เอาดึงดึงดึง ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงดึง ดึง ดึงมาดึงมาอีกดึงมาดึง ดึงดิจับเชือกอีกดึง ดึงมา เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แจ๋วมากแจ๋วคุณเก่งมากคุณเล็กคุณเก่งมาก <laughs> อ่า <laughs> นี่ครับที่สุนทราภรณ์
พร้าวนะพร้าว
อ่ะ มะพร้าวหอมใช่
นักไก่เอามะพร้าวออกให้หมดเลย
<laughs> ก็เหลือแต่ลำดวนของคุณแม่ครับ
เดี๋ยวลองดูดิหวานหรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้ไม่คมหรอกดูนานะ
<laughs>
โอ้เนี่ยลูกกำลังอร่อย
เอาโอเคครับฝีมือมากคุณเล็กขอขอขอบคุณน้องเล็กนะครับขอบคุณพี่ไก่สายลวดซอยสิบขอบคุณน้องจิพ่อครัวเอเรียสิบเจ็ดนะครับขอบคุณน้องสิงหาหนุ่มจีนคอกม้าครับขอบคุณพี่สมชายสายลวดซอยสามครับ ขอบคุณมากครับหนุ่มจีนคอกม้านี่อร่อยมากครับแต่ถ้าท่านทิ้งไว้นานเกินสองวันท่านจะท้องเสียครับเพราะน้ำยาบูดครับ <laughs>
ได้เปล่า
ห้ามทิ้งไว้เกินสองวัน น้องตัด เล็กตัดเป็นท่อนๆอ่ะที่แบกได้ง่ายๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้ เล็กเล็ก เล็กเล็ก เล็ก เล็ก เดี๋ยววันนี้เราจะมากินยอดมะพร้าว พี่ไก่ออกมา พี่ไก่ระวังพี่ไก่ระวัง เออเออสิงหาระวังหลังระวังหลัง จีจีเอาจีเอาเหล็กเก็บเลยเก็บตรงไหนตรงเนี้ยข้างๆนี้จีเรียงไว้ข้างๆนี้ก่อนก็ได้ฝั่งนี้ ไปทยอยเก็บจีแล้วเอาไอ้นี่ออกเลย จีจี ไอ้สีเขียวๆเนี่ยเอามาตัดออกเลยสไลด์น่ะไป วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าที่หลายฝ่ายครับทั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเสื้อเหลืองครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประปาเสื้อ อืมแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ <laughs> ตัดเองฆ่าเองตัดเองปลูกเองตัดเอง ลองดิลองดิพี่ลองดิมีดอยู่ฝั่งนู้นมี พี่ใจเย็นเฮ้ยสิงหาระวังมันทับ พี่พี่พี่ใช้เครื่องมือผิดประเภทครีมอยู่นู่น พี่ไม่ใช่เอามีดไปสับลวดพี่โอ้โหนี่
สารมันสารมัน
ฮะ
สาร
สารมัน อืม นี่ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ครับ ไล่บนไล่ เดี๋ยวเราจะเอาเชิญชื่อรี่ของคุณแม่จิต ออกครับ ต้นมะพร้าว ที่ผมปลูกไว้ก็ต้องเอาออกครับ สิบกว่าปีแล้วครับทิ้งไว้ สิบกว่าปีแล้วครับทิ้งไว้ แต่ก่อนเป็นสวนสุราครับ ต้นไม้ใหญ่หมดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมตั้งแต่พี่ไก่อายุ ตั้งแต่พี่ไก่อายุห้าสิบครับตอนนี้จะเจ็ดสิบแล้วครับ
ครับ ยายไป
ต้นเลยไม้เลยใหญ่ครับ
โอ้ย ระวังกระถางกระถางแตกเด้อ
แตกมาอัน
ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวให้ช่างจักร
เป็นพันเลยนะเนี่ย
สิงหาครับเดี๋ยวมาตีแบบนะเอาทรายวางแปดคูณหกเมตร แล้วสิงหาก็ เชื่อมเหล็กขึ้น ช่างจักรก็มาติดกระจก เผื่อพี่ไก่มานอนครับ
เอาเอาเอานี่นะนี่
พี่ไก่ใช้บริการ
อ่าแล้วก็ห้องนี้ก็ติดแอร์แล้วครับมันมีแอร์ครับแต่ตรงนี้ก็ติดแอร์ด้วยครับ
วันไหนพี่ไก่มาบริการมาใช้บริการเมื่อไหร่บอกนะครับ
ให้พี่แอร์ ให้พี่แอร์มาใช้บริการพี่ไก่มาใช้บริการ
อารมณ์มันเย็นนะ ถ้าเป็นห้องกระจกอย่างนี้ด้วยโอ้โหสบายละมึง
ต้องให้ต้องให้เต้มาเป็นคนสวนไหมเนี่ย
อู้
<laughs>
ชิงป่วยก่อนนั่นน่ะเหมือนนกรู้เลยมันเนี่ย
ไม่สบายจริง
ไม่สบาย
กินเหล้ากินเหล้าคุยกันมาแล้วกินเหล้า
โอ้ยระวังระวังระวัง
กินเหล้าก่อนสองวัน
ไม้หินอ่อนไม้หินอ่อนหน่อย
โอเค ตัดซอยเลยดีกว่ามั้งอันนี้ซอยเอา
เอ็งก้อยหมีนะเนี่ยเอาไปไว้ตรงนู้นหน่อย หมดแล้วมึงมาดู
มะพร้าวเรียบร้อย ตัดตัดไว้ก่อนก็ได้นะมันแต่ว่าอุ้ยพี่ไก่อุ้ย จีวางเรียบร้อยหน่อยจีวางให้เรียบร้อยน้องรัก
อย่าโยนนะนะอย่าโยนนะ ระวังระวังนั่นน่ะเป็นรอย
พี่พี่พี่เป็นรอยเป็นรอย พี่จีจีเดี๋ยวอันนี้เป็นรอย ใจเย็นเย็นเย็นเออ จีใจเย็นจีใจเย็นอย่าผมไม่ต้องรีบเดี๋ยวพี่เต้มาช่วยทำ
เออรู้เออรู้
ไม่รู้ จี จีลองพูดไม่รู้ไม่รู้ จี จะมีลง YouTube ผมพูดบอกพี่เต้ที่บอกอะไรไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้ ทำเอง
อันนี้ไม่เอาไม่รู้ทำเองไม่รู้ โอเคคลิปนี้ เราบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ โอเคข้อบคุณทุกคน
โอ อันนี้อันนี้ซื้อมาแบบเล็กๆนะเนี่ย
ซื้อต้นเล็กๆมาปลูกเนี่ยสิบกว่าปี นะครับแต่ก่อนเป็นสวนสุราครับชาตูมครับ โอเค ลมหายใจจากครับ สวัสดีครับ